สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนุธิดา อัศวภูมิค่ะ
ดิฉันนางสาวพรทิวา ศรีสวัสดิ์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสินค้าบลัชออนจากมะพร้าวนะคะ ประวัติความเป็นมาค่ะ เครื่องสำอางเป็นสิ่งที่อยู่คู่มนุษย์มาอย่างยาวนาน โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อเสริมความมั่นใจ ทำให้ผิวดูดีและสดใสขึ้น บลัชออนเป็นหนึ่งในเครื่องสำอางที่ช่วยเพิ่มสีสันให้กับใบหน้า ดูสุขภาพดีและมีเลือดฝาด และช่วยปรับโครงหน้าให้มีดูมิติมากขึ้นค่ะ ในปัจจุบันบลัชออนมีหลายประเภทค่ะ เช่นแบบฝุ่น ครีม น้ำ แบบ cushion ซึ่งในแต่ละแบบจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป บางชนิดอาจไม่ติดทนเหมาะกับผิวบางประเภทเท่านั้น หรือพกพาไม่สะดวกด้วยเหตุนี้ทางเราจึงเล็งเห็นบลัชออนเนื้อเจลลี่ จึงพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกสภาพผิวค่ะ ด้วยเนื้อสัมผัสที่นุ่มลื่นเย็นฉ่ำเกลี่ยง่ายติดทน และมีสารบำรุงในตัวส่วนผสมหลักของเรานะคะ คือสารสกัดจากมะพร้าวน้ำหอม ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวกระจ่างใสและลดริ้วรอยค่ะ สารสกัดจากมะเขือเทศฟื้นฟูผิวให้กระจ่างชัดเต่งตึงและลดความหมองคล้ำ สารสกัดจากน้ำผึ้งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระให้ผิว เรียบเนียนและเปล่งปลั่งค่ะ นอกจากนี้บรรจุภัณฑ์ยังมาในรูปแบบแท่งเพื่อใช้งานง่ายไม่ต้องใช้แปรงเพียงแค่ปาดและเกลี่ยเท่านั้นค่ะ ก็จะได้แก้มที่สวยละเรื่องอย่างเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือผู้ที่ต้องการลุคที่สวยใสไร้ที่ติค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์บลัชออนจากมะพร้าวน้ำหอม 2. เพื่อศึกษาส่วนประกอบการทำบลัชออนจากมะพร้าวน้ำหอม 3. เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นและสีสันให้กับใบหน้า ประโยชน์ 1. เป็นองค์ความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์บลัชออนจากมะพร้าวน้ำหอม 2. ได้รู้ถึงส่วนประกอบการทำบลัชออนจากมะพร้าวน้ำหอม 3. เพิ่มความชุ่มชื้นและสีสันให้กับใบหน้า วิธีทำวัตถุดิบนะคะ 1. คาราจีเนีย 2. กัมอะคาเซียเซเนกัน 3. กลีเซอรีนจากพืช 4. คาร์โบพอนอันเชส 20 5. น้ำมันมะพร้าว 6. น้ำเปล่า 7. สีไมก้า 8. สีเปลี่ยนค่า pH ของผิว 9. สารสกัดจากมะพร้าว 10. สารสกัดจากมะเขือเทศ 11. สารสกัดจากน้ำผึ้ง และ 12. กลิ่นมะพร้าวค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ผสมคาราจีเนีย กัมอะคาเซเซเนกัน และน้ำ แล้วให้ดูดซึมประมาณ 5-10 นาที ขั้นตอนที่ 2 อุ่นส่วนผสมในไมโครเวฟ หรือบนไฟอ่อนจนละลายและรวมตัวดี ขั้นตอนที่ 3 เติมกลีเซอรีนจากพืชและน้ำมันมะพร้าว และคาร์โบพอนอาร์เชส 20 ผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 4 ใส่สีไมก้าและเปลี่ยนค่า pH ผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 5 เติมสารสกัดจากมะพร้าว สารสกัดมะเขือเทศ สารสกัดจากน้ำผึ้ง และกลิ่นมะพร้าวผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 6 ทิ้งให้เย็นจนเป็นเนื้อเจลลี่และเทลงบรรจุภัณฑ์ค่ะ
บลัชออนเจลลี่นะคะ เนื้อลุ่มลื่น เกลี่ยง่ายให้สัมผัสที่เย็นฉ่ำค่ะติดทนนาน มอบผิวแก้มที่ระเรื่ออย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมสารบำรุงจากมะเขือเทศ มะพร้าว และน้ำผึ้งค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวและลดริ้วรอย มาในรูปแบบแท่งค่ะ ใช้งานง่ายพกพาสะดวกในราคาเพียง 129 บาทค่ะ และตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อของ 2 แท่งเพียง 199 บาทค่ะ ส่งฟรีเมื่อซื้อครบ 300 บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์นะคะ Line Facebook Instagram ของ Cocona Blush หรือมะพร้าวจากบลัชออนจากมะพร้าวค่ะ ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจต่อมะพร้าวจาก ต่อบลัชออนจากมะพร้าวนะคะ การสำรวจความพึงพอใจของประชาชนในตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พบว่าระดับความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในร้อยละ 84.53 ค่ะ ซึ่งอยู่ในระดับมาก โดยคะแนนความพึงพอใจในแต่ละด้านนะคะ มีดังนี้ ด้านผลิตภัณฑ์อยู่ในระดับมาก ด้านราคาอยู่ในระดับมาก ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายอยู่ในระดับมาก ด้านการส่งเสริมการตลาดอยู่ในระดับมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ